สวัสดี วันนี้หมอยิ้มใสจะมาอธิบายเส้นทางการเดินทางมาโรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล หลายแบบหลายวิธี ทั้งรถยนต์ส่วนตัว และรถโดยสารสาธารณะ หมอยิ้มใสขอแนะนำ4เส้นทางใหญ่ๆ ดังนี้ 1. รถประจำทาง ป้ายโรงพยาบาลเด็ก 2. รถประจำทาง ป้ายโรงพยาบาลรามาธิบดี 3. รถไฟฟ้า 4. รถยนต์ ลองเลือกวิธีเดินทางในใจ แล้วไปดูรายละเอียดแต่ละเส้นทางกัน 1. รถประจำทาง ป้ายโรงพยาบาลเด็ก รถประจำทางสาย 34 522 12 77 509 515 18 97 108 28 14 8 และ 551 ลงที่ป้ายโรงพยาบาลเด็ก เดินมาที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ เลี้ยวซ้าย แล้วเดินตรงมา จะเห็นโรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล 2. รถประจำทาง ป้ายโรงพยาบาลรามาธิบดี รถประจำทางสาย 509 8 44 และ 67 ข้อสังเกต ถ้าลงที่ป้ายองค์การเภสัชให้เดินเข้าถนนโยธี หรือให้สังเกตที่ตั้งสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ ตรงนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มาให้บริการถึงโรงพยาบาลทันตกรรมคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเลย 3. รถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิทางออกที่ 1 เดินเข้าถนนโยธี โรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล จะอยู่ขวามือ หรือใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้าง 4. รถยนต์ รถยนต์จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาทางถนนราชวิถี ผ่านโรงพยาบาลเด็ก เลี้ยวซ้ายเข้าซอยราชวิถี 15 ตรงมาเจอ3แยก แล้วเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ถ้าหากมาทางถนนพญาไทเจอปั๊มน้ำมันปตท.แล้ว เลี้ยวซ้าย เข้าถนนโยธีก่อนทางขึ้นรถไฟฟ้า สามารถเอารถยนต์มาได้ แต่ที่จอดรถอาจจะมีจำกัดหน่อยนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง ดูเส้นทางแล้วน่าจะเดินทางมากันไม่ยากใช่ไหม หรือถ้าทุกคนที่มีสมาร์ทโฟนจะเปิด Google Map นำทางควบคู่กันมาได้เลย เพียงค้นหาคำว่าโรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เพียงเท่านี้การเดินทางมาพบหมอฟันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป